บิดหน้ามาอีกนิดนึง โอเค
บางอีปอบนั่งหนาย่านเตบเสียบอยู่บัดนี้ อุ้ยหาวนอนพร้อม
เดี๋ยว แม่มา
เอาหมอนมาเยี่ยอุ้ย ป้าหูจักหีเตาหีแล่นี่ยังแต่ว่าหมูพวกเขาเรียนอย่างคุณนางเซย เว้อ เสด็จ พี่แม่ เห็นว่าหมูพวกเขาเรียนอย่างมาเป็นกบแทนหมู
เออกูล่าคู่ละเด้อ
ได้เป็นได้เยี่ยมาม้วนม้วน
ใช่ใช่ใช่
มาเร็ว
บอยบอย
เตยเตยไว้ขยะนะขยะตายนี่สนับบึงเอามาน้ำกูยืมเนี่ย หาปากหาเบ้านางอีแกมานางลง มานางลง มันว่าเป็น
อันเรียนเรื่องไม่ซะ
เรียนเลี้ยงนี่ล่ะ
มันหนาว
มานาง
อันเรียนเรื่องอัน
นางลง
ตวงไปเฮ็ดผ้าไหมเนี่ย
นางลง
อันคู่ขามันเปลี่ยนตัวแสดงได้อยู่
เปลี่ยนไหนจะเป็นกบเลย
นางดีๆเรียกแม่มาเรียกเป็นอย่างเรียกตะพูนแท้
จ้า ขอโทษ
เยี่ยว
เปียกหน่อยๆนึงดอก
น้อยแมงที่โอ่งหนึ่งตัวอยู่นี่
มาคือนั่งเลย
นั่งดี
จ้า
มาพี่น้องครับเปลี่ยนตัวละครแจ็คกี้สิเป็นกบโต่งสิเป็นฝนนะครับตากล้องพ่ออาจารย์นักดนตรีครับฉากแรก
ๆเยี่ยว
action เจ้าหญิงกบ อย่างเข้าเดือนหก
เดี๋ยวครับครับ ผู้ครับประกาศขยับรถนะครับ
ขยับรถภาษาอังกฤษแจ็คกี้ประกาศให้เร็ว
ได้ไหมแล้วขอ
แจ็คกี้ ยี่ห้อรถภาษาอังกฤษว่าบอกงานนะ
ภาษาอังกฤษกูปื๊ดปื๊ด ปุ่นอีโต่งมันปองมันได้ผัวฝรั่งไปว่าได้
ต้อง ประกาศขยับรถในยี่ห้อรถว่าบอกภาษาอังกฤษ
แอนบิดหน้ามาอีกนิดนึงโอเค
อุ้ยมันหัวเป็นยังไงเนี่ย อ่านเดียวนะ
อืม
ยี่ห้อไม่ดีแจ็ค
ก็รู้
อ่านชัดๆเพื่อน
อืม
โอ้ยบอกไอ้อ่านยี่ห้อรถไม่ได้บอกเป้งขี่
โตโยต้ามาคุ้ย
กูจักแล้วบอกคุยนี่นะ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ากอไก่จอจาน2470 101ขยับรถด้วยครับ
เอากูมันก็จุมาประกาศแต่ว่าตอนมึงหดหน้าหมูช่วงแต่ว่าตอน
อันเศร้าเหรียญทอง
หยุดเอามาได้ที่ไปใส่มานาง
ฮะ
มานางลง
เศร้าเหรียญ
เล่นสะก่อน
อันหัวหน้าที่ออก
ออกยังไงค่อยออก
จักหน่อยเนาะ
ไว้นางลง
จ้า
มานาง
จ้า
เย็ดแม่มึงนี่